Good morning นะคะทุกคนวันนี้วันที่2เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนแถวๆนี้แล้วก็จะไปที่เจดีย์โบตนานะคะ ห้องของเราอยู่ชั้น4ซึ่งที่นี่ก็คือไม่มีลิฟต์นะคะ เดินเท่านั้นนะคะ นี่เป็นสภาพถนนทาเมลตอนเช้านะคะ ก็คือร้านรวงปิด ยังไม่ค่อยเปิดกันนะคะ ไม่เหมือนเมื่อคืนที่แบบว่าร้านเปิดเยอะมาก เช้านี้เดินออกมา 9 องศานะคะ เห็นไหมนี่ ไม่รู้ว่าอยู่เนปาลหรืออยู่จีนนะ <laughs> โดนทักหนีห่าวตลอดทาง คนขายของก็พูดจีนใส่ตลอดทางบ้าบอ เดี๋ยวเช้านี้ร้านที่เราจะไปกินจะเป็นร้านแบบผสมอาหารเนปาลกับอาหารแบบอินเตอร์ผสมกันนะคะ จะไปลองดูว่าเป็นยังไง ก็คือ search มั่วๆเมื่อคืนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองไปดูกัน โอ้ยคือเละมากเลยอะสภาพถนนตรงนี้คือฝุ่นเยอะมากๆนะคะ ร้านนี้ค่ะ ที่เราจะมานั่ง Places Bar and Restaurant ป่ะขึ้นไปข้างบนกัน น่าจะเข้าทางนี้นะ คิดว่าร้านนี้แหละ คิดว่าใช่ Hello, good morning. ถอดรองเท้าก่อนนะคะ บรรยากาศร้านค่ะ เรานั่งริมนี้แล้วกันช่วงอาหารร้านนี้เนี่ยมันจะเป็นวีแกนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ใช่สายเนื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาร้านนี้นะคะโอ้สลัดเต็มเลย ดีจัง น่ากินหลายอย่างเลย บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนั่งทานแบบนี้ จากหน้าต่างมองออกไปนะคะ ก็จะเป็นย่านในโซนทาเมลเนี่ยแหละชา ginger and lemon นะคะดีอะอากาศมันเย็นนะแล้วก็เมื่อวานมันโดนฝนไปนิดๆก็เลยคิดว่าเราคงต้องกินอะไรเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อที่ว่าจะได้แก้หวัดกันหวัดด้วย และนี่ก็เป็นมื้อเช้า Morning Delight ที่เราสั่งไปนะคะ มีออมเล็ต มีขนมปังนะคะ แล้วก็จะเป็น homemade salad โอ้ thank you นี่อันนี้มีน้ำสับปะรดให้ด้วย ทั้งหมดนี้คืออยู่ในเซตเดียวกันเลยนะคะ แม้แต่ชาอันนี้ที่เราสั่งก็คืออยู่ในเซตเดียวกันเลย ส่วนอันนี้จะเป็น spinach soup นะคะ นี่ ชอบชามมากเลยอ่ะ ชามสวย
गर्नुहोस् है। 26 जनवरी।
สรุปเมื่อกี้ไม่ได้อัดนะคะ พูดอยู่ตั้งนาน สุดท้ายไม่ได้กดอัด ก็คือเอาเป็นว่าเราซื้อ ตั๋วที่จะไปโพคาราในวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถก็จะมีรอบเดียวอย่างที่รู้กันเนอะก็คือรอบ 7 โมงเช้า ก็เราก็เลยซื้อทัวร์ไปด้วยเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะไปตัว Monkey Temple อยู่แล้ว แล้วก็ในทัวร์มันก็จะรวมแบบพวกมาอะไรนะพวกแบบเจดีย์อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ปาทันด้วยนะคะ ก็มีทั้งคนขับเนาะแล้วก็ไกด์ทั้งหมดเราจ่ายไป 14,000 รูปีนะคะ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท ลองดูค่ะ มีไกด์ก็อาจจะดีกว่าไม่มี ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินกลับ ที่พักก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปเอา ผ้าอนามัย เพราะว่าลืมหยิบมาเผื่อ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเจอเขาที่ออฟฟิศเพื่อไปขึ้นรถนะคะ ตอน 11:15 หวังว่าจะไม่ลืมกดอัดอีกนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวยัมภูนาถนะคะ อันนี้จะเป็นตรงบริเวณทางเข้านะคะ แล้วก็อันนี้ไกด์ที่อยู่กับเราเขาอธิบายว่าธงที่อยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวแทนของธาตุทั้ง 5 นั่นเองนะคะ
Bowl.
อ่าฮะ
If the coins get into the bowl,
อ๋อ
they feel themselves lucky.
อ๋อ ก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าเราโยนเหรียญเข้าไปในตัวลูกบอลอันนั้นได้นะคะ ก็บอกว่าเหมือนกับว่าเราก็คือจะโชคดีนะคะ อ๋อ อุ๊ยนั่นไง อ๋อ มันคืออันโน้นอันโน้น น้องลิงเมื่อกี้ลิงกระโดดเข้าไปเกาะเขา เราว่าเราถอยดีกว่าไหม น้องลิงเยอะมากนะคะ ที่นี่ นี่คือเหตุผลที่เขาเรียกว่าวัดลิงนะคะ อันนี้เราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ แล้วก็อุ๊ยลูกลิงน่ารัก อุ๊ยน่ารักตุ๊กติ๊กเองวัดนี้ที่เรามานะคะ ก็คือจะเป็น โอ๊ยเหนื่อย หนึ่งในไซต์ที่เป็นของยูเนสโกนะคะ แล้วก็ ข้างบน ก็คือเราจะสามารถไปชมวิว เมืองของ Kathmandu ได้ด้วย
It's a cultural sign here, and it's also really old monument that it was established in 6th century,
อ่าฮะ
and it was
นี่เป็นหนึ่งในอาคารในนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อปี 2015 เหมือนกันค่ะ ตัวอาคารเองที่เราเห็นตัวสีขาวๆตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ทำจากซีเมนต์นะคะ แต่ว่ามันจะมีส่วนประกอบ 3 อย่างก็คือตัวที่เป็น lime sand นะคะ มีเทอราคอตตาแล้วก็จะมีทรายนะคะผสมด้วยกัน 3 อย่าง ซึ่งเวลาการที่เราซ่อมแซมหรือปรับปรุงเนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ใช้พวกซีเมนต์เหมือนกัน ก็คือจะต้องใช้วัสดุนะคะ 3 ชนิดนี้เท่านั้น เพื่อให้มันคงรูปแบบเอกลักษณ์แบบเดิมนะคะ
In these monuments,
อือ ฮึ
you can see some image of Vishnu and Buddha together. We respect Buddha as the reincarnation of Vishnu, the preserver.
อื มอันนี้ที่เราเห็นก็จะมีทางรูปปั้นของพระพุทธรูปกับพระวิษณุผสมกันอยู่นะคะ ให้เห็นถึงความผสมผสานกันของสองศาสนานะคะ ก็คือพุทธศาสนาแล้วก็ฮินดูค่ะ เป็นรูป painting ที่เรียกว่าทังก้านะคะ ขึ้นมาชั้นบนของร้านเมื่อกี้นะคะ เห็นวิวเมือง Kathmandu เมืองตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ Kathmandu แล้วก็อันนี้ด้วยความที่แบบทั้งหมอกทั้งฝุ่นควันมันเยอะเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าฟ้าเปิดนะคะ แนวตรงนั้นด้านหลังเขาตรงนั้นอีก เราจะเห็นภูเขาอีกแนวหนึ่งทางด้านนู้นด้วยนะคะ แต่อันนี้คืออากาศมันปิดมากจนเรามองไม่เห็นเลยนะคะ
Beautiful architecture.
Architecture ที่นี่คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ ดูดิ
Also many beautiful.
อืม นี่แหละ อันนี้คือตัวเจดีย์นะคะ หลักเลยที่เรียกว่าสวยัมภูวนาถนะคะ โอ้ยเห็นพระอาทิตย์ด้วยสวยอ่ะ
It is almost like a 2,000 years old monument.
โอ้ พึบพึบ
Om Mani Padme Hum.
โอม
Om Mani Padme Hum.
โอมานิพเมโฮม
Om Saptalochani.
สัปปโลชนี อ๋อ นี่มันบทสวดเหรอ สัปปโลชนีแปลว่าอะไรวะอึบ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 
This is called Vajra.
บท
Vajra.
บัสระ
Vajra. Vajra is the means of protection in Hinduism, and in Buddhism, this is means of compassion.
อืม
And this is also used as the thunderbolt. It distracts the thunder and it protects the monument.
นี่นะคะเขาถือว่ามันเป็นส่วนในการ ช่วยป้องกันนะคะ หลักๆเลยก็คือช่วยป้องกันพวก ฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาไว้ที่บ้านเนี่ยเขาก็เชื่อว่าจะช่วยมอบความอุดมสมบูรณ์ให้ด้วย เจดีย์ที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดนะคะ คือเขาจะไม่ได้แบบใช้ซีเมนต์หรืออะไรเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกทราย พวก หินที่มาทำกลายเป็นผงแป้ง หรือแบบพวก lime powder หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบเขาจะต้องมีการ paint สีใหม่แทบจะทุกเดือนเลย ซึ่งเขาจะทำกันในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าตามความเชื่อเดิมในพุทธศาสนาอะไรเงี้ย ก็คือพระพุทธเจ้าก็ประสูติสวรรคต แล้วก็วันที่ตรัสรู้เอยอะไรเอยก็คือวันนั้นก็จะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง อันนี้เราไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่าสีที่เขา paint ตรงนี้จะเป็นสีจากธรรมชาตินะคะ เขาจะไม่ให้ใช้สีอะคริลิก เพราะว่าอะไร เพราะว่าสาเหตุนะคะ คอนเซ็ปต์ก็คือตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็คือไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสีพวกนี้เนี่ยมันก็จะถูกชะล้างไปหรือว่าหายไปตามกาลเวลา แล้วเราก็จะต้อง paint มันใหม่นั่นเอง ก็คือเหมือนกับคอนเซ็ปต์ว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปาทันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปตรงที่ปาทัน ดูบาสแควร์นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อตั๋วเข้าเขตเมืองเก่ากันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าประเทศไทยจะอยู่ในเขต Instex นะคะ ถ้าเราโชว์พาสปอร์ตเนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ปาทันดูบาสแควร์นะคะไป
So it is enlisted into the UNESCO, and it was enlisted into UNESCO in 1979. Patan is the oldest city of all in Kathmandu Valley. Patan was founded in 3rd century as a city, and Kathmandu was founded as a city in 7th century, and Bhaktapur was founded in 8th century. So Patan is the oldest city of all.
ค่ะ ปาทันนี่คือเป็นเมืองที่เก่าที่สุดเลยนะคะ ใน3อันที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่จุดนี้ก่อนนะคะ ที่ด้านใน courtyard ของ palace กันก่อน
See the big guardians of the palace, and also you can see the brackets of the roof. They are all in details and they represent the different Hindu deities.
ลองดูนะคะ มันจะมี detail ต่างๆมากมายเลย นี่นะคะ สวยมากเลยอะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาสร้างกันประมาณ 50 ปีเลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้ช่างฝีมือเป็นจำนวนกว่า100คนเลย นี่ดูสิ งานละเอียดสวยมากๆ ข้ามนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีเป็นระฆังนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้เวลาประกาศเรียกผู้คนให้มารวมตัวกันเพื่อชุมนุมใหญ่หรือว่าเวลาต้องมีกิจกรรมอะไรนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราเข้าไปที่ Palace กัน ชื่อ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เดิมนะคะ เมื่อก่อนตรงนั้นก็จะเป็นทางของพวกราชวงศ์นะคะ ที่เขาจะเข้าออกทางด้านนู้นกันนะคะ แล้วก็หันมาทางด้านนี้เมื่อกี้ที่เขาอธิบายนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็น โซนที่จะมีการแบบพอช่วงเทศกาลในช่วงประมาณเดือน10ก็คือประมาณตุลาเนี่ยเขาก็จะมีการแบบบูชายัญนะคะ ด้วยการนำสัตว์ประมาณ5ชนิดที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน ก็จะมีแพะแกะวัวมีสุนัขนะคะ แล้วก็ rooster นะคะ ก็คือไก่นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะแบบไม่ให้มีพิธีกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในความเชื่อของคนทั่วไปเขาก็ยังเชื่อที่จะทำอย่างนั้นกันอยู่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ายังมีพิธีกรรมนี้เกิดขึ้นอยู่ ซึ่ง เนาะเราก็สงสารสัตว์มากๆเลยนะคะ
The columns, the brackets of the house, all are carved in detail.
นี่ค่ะที่ไกด์เขาบอกเมื่อกี้นะคะ ดูสิคะเนี่ย เป็นการแกะสลักที่แบบ ละเอียดมากๆ ดูดีสวยมากๆเลย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของ Palace เหมือนกันที่เขากำลัง renovate อยู่นะคะ อิฐสีแดงๆที่เขาใช้แบบนี้ค่ะ เขาจะไม่ได้ใช้ซีเมนต์ในการเชื่อมนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้ มัดเป็นโคลนประเภทหนึ่งนะคะ พวกศิลาจารึก
Since 5th century.
อ๋อ ตั้งแต่แบบ คริสตศตวรรษที่ 15 นะคะ ดูสิคะ อาคารส่วนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าสองฝั่งเนี่ยไม่เหมือนกัน เมื่อกี้เขาก็อธิบายว่าคือส่วนอาคารตรงนี้มันก็คือได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเหมือนกัน แล้วทีนี้มันก็จะมีช่างชาวสวิสอะที่เขามาแบบช่วยปรับปรุงบูรณะให้นะคะ แต่ปรากฏว่าเขาอะได้ใส่ความเป็นแบบ สไตล์แบบ European เข้าไปค่ะ ซึ่งมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ทางการก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้คนทุกคนต่างคนเองก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันควรจะต้องทำออกมาให้เป็นแบบนี้มากกว่า ซึ่งตัวเราเองนะคะก็เห็นด้วยว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้สิเนาะ มันควรต้องเป็นรักษาความเป็น original เอาไว้นะคะ คือมันไม่ใช่ไม่สวยนะ แต่เราว่าแบบมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ไหม เนาะอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่คือพระแม่ธรณีนะคะ สวยมากเลย
चुलबुल चुलबुल बानी तुहार जुनिया हँसिली उमुहार। चुलबुल चुलबुल बानी तुहार जुनिया हँसिली उमुहार।
I have many design inside. Jarakpur.
แล้วก็มาทานข้าวกลางวันกันที่ร้านนี้นะคะ
यही हुन्छ।
บรรยากาศดีเลยค่ะ
छ नि ठाउँ।
มาแล้วนะคะ นี้เป็นข้าวแล้วก็อันนี้เป็นปลาแล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นแกงกะหรี่นะคะแบบส่วนอันนี้ของคุณไกด์เรานะคะ <laughs> แอบถ่ายเป็นมีพาดอุ้ยน่ากินนะ It look yummy. นี่ค่ะรถของเรานะคะ <laughs> มารับแล้ว เราเดินมาที่ตรงนี้นะคะ Oh, thank you. คืออันนี้เราอยู่กันที่ปศุปฏินาถนะคะ อันนี้ticket ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ที่เขาเผาศพนะคะ
Across the small river, there is different crematorium. There are some 10 different crematorium, and this is for the commoner. And there is one more crematorium for the elites.
อันนี้เป็นที่เผาศพของพวกเหล่า elite นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ประมาณ 500 US ดอลลาร์ แล้วก็ถ้าไปฝั่งเมื่อกี้ที่เรามาตอนนั้นก็คือจะถูกลงหน่อยต่างกันคือประมาณครึ่งหนึ่งก็คืออยู่ที่ประมาณ 250 US ดอลลาร์นะคะ ถามว่าความต่างกันยังไงเขาก็บอกเขาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะใกล้วัดมากกว่านะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจด้วย เขาบอกว่าพวกพาโกด้าหรือพวกเจดีย์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือถือเป็นต้นแบบเลยของเจดีย์ต่างๆนะคะ ทั้งในประเทศเราเองหรือแม้แต่ในโซนเอเชียประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือที่เนี่ยเกิดตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 2 นะคะ ส่วนประเทศอื่นๆ ตั้งแต่ในโซนเอเชียอย่างไทยหรือ Southeast Asia หรือว่าทางโซนแบบจีนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็คือจะเริ่มมีการสร้างพาโกด้าพวกนี้ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 6 นะคะ ซึ่งจุดกำเนิดก็มาจากประเทศเนปาลเนี่ยแหละค่ะ อีกหนึ่งเรื่องของวัดที่นี่นะคะ เขาถือว่าเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยสำหรับคนที่นับถือพระศิวะนะคะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าถ้าอย่างคนมุสลิมเองจะต้องไปนครเมกกะให้ได้สักครั้งในชีวิตสำหรับที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ใครที่นับถือศาสนาฮินดูก็จะต้องให้ได้มาที่นี่สักครั้งในชีวิตเหมือนกันค่ะ
हजुर। यसपालि 100 रुपियाँले हुने भएको छ नवीकरण पनि।
อันนี้ก็คือวัดที่เขานับถือพระศิวะนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์โอมด้านบน ที่สัญลักษณ์โอมจะต้องอยู่ด้านบน เพราะว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นจุดกำเนิดของจักรวาลทั้งหมด แล้วก็ถ้าไปด้านในนะคะ เราจะเห็นวัวกระทิงตัวนั้นนะคะ ที่ชื่อว่านันที น่าจะภาษาไทยน่าจะเรียกแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นต่างชาติค่ะ
Or the sons, they take care of the parents
อา
really good.
I see.
Yeah.
อันนั้นที่เราเห็นอยู่นะคะ คือเขามีงานเลี้ยงฉลองนะคะ คือเราอาจจะไม่ได้ไปถ่ายใกล้เพราะเราเกรงใจเขานะคะ ก็คือจะเป็นผู้สูงอายุที่อายุ 84 ขึ้นไปเนี่ย ครอบครัวเขาก็จะเลี้ยงฉลองกันนะคะ แล้วก็คือเขาเปรียบเหมือนกับว่าคนที่มีอายุ 84 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นพระเจ้าของครอบครัวนี้ว่างั้นเถอะ อันนี้เขาก็เลยมีการมาเลี้ยงฉลองกันภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ
They would make the prints out of these blocks.
อ๋อ อุ๊ย
<laughs> Hand print.
อันนี้จะเป็นแบบสีที่เขาเอาไว้ทำเวลาเขาย้อมผ้านะคะ อุ๊ย เจ๋งมากเลยอะ แล้วแบบ เนี่ย อันเนี้ยก็คือตัวที่เวลาเขาจะพรินต์ทำลาย ก็คือตัวบล็อกที่เขาใช้ทำลายผ้านะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เรามาถึงที่ Boudhanath นะคะ นี่เป็นเจดีย์ที่ใหญ่
Buddhist shrine, Buddhist monument,
ที่สุดเป็นอันดับ 2ของโลกนะคะ อันดับ1จะอยู่ที่พม่า นี่เลยคนเยอะ
very historic and cultural place,
มาก อื ม
and also holy Buddhist pilgrimage.
อื ม
And it is enlisted into the Unesco World Heritage Site,
อือ ฮึ
and it was enlisted into UNESCO in 1979.
อืม ค่ะ
Yeah, so it is really popular.
อัน
You can see
อา ค่ะ
many tourists, many pilgrims, and many local visitors
อะฮะ
are going around this stupa clockwise.
Okay. So I have to work follow on a clockwise?
Yes, clockwise, yeah.
Okay. Do we have to make it three times or just only one time is enough?
One time in Buddhism, not necessarily three times.
One.
In Hinduism, they remember three major gods, Brahma, Vishnu, and Shiva, so they make it three times.
อา อือฮึ อ๋ อ
But here, only one time.
อ๋อ
If possible, 108 times. 108 is the holy number. But they do it one time and remember that they have been doing 108 times.
อื ม
Or if they visit different times, like time and again, so they can get up to 108 times.
อืม อะฮะ <laughs> ที่นี่เองเนี่ยก็เคยได้รับผลกระทบนะคะจากแผ่นดินไหวเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้รับการบูรณะมาเรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณด้านรอบด้านข้างนะคะของที่นี่ก็จะเป็นโซนร้านค้าเยอะมากๆเลย ดูดิคึกคักมากแล้วคือคนเยอะมาก แล้วทุกคนก็จะเดินไปในทางเดียวกันหมดเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นการเดินตามเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ เจดีย์ข้างในของเขาจะไม่เหมือนของไทยนะคะ ข้างในของไทยเนี่ยบางทีก็จะแบบ บางที่ก็จะเข้าได้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าที่นี่ข้างในก็คือจะไม่ได้มีห้องไม่ได้มีอะไรก็จะเป็นแบบทึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Them are very big monasteries with the many students in it,
อ๋อ
hostel and everything. But these are just for the prayers. They do some ceremonies in it.
อ๋อฮะอันนี้เป็นวัดพุทธนะคะ ซึ่งหลายๆคนเขาก็จะมาขอพรกันให้แบบพระอวยพรให้ที่นี่นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะมาขอพรกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาก่อนที่จะไปขึ้นเขาไป trekking นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
There is a big wheel,
อื
so you can go around.
ม อันนี้ก็จะมีการเผา ไม้อารมณ์คล้ายๆธูปอะค่ะ ก็คือเป็นธูปประเภทหนึ่งนะคะอ๋อฉุนจมูกมาก
People can buy the grains and they can pour in here and they can feed anytime.
อ๋อ
The storage.
ที่บ้านเราก็จะมีการซื้อขนมปังให้ปลาใช่ไหมคะ ที่นี่เขาก็สามารถซื้อพวก อุ๊ย พวก grain ต่างๆนะคะ มาเลี้ยงนกแบบนี้ได้เหมือนกัน คุณไกด์เรา ไปเต้นกับเขาแล้วนะคะ <laughs> ร่าเริงนางร่าเริง
So many Tibetan people around,
Yes.
like these people.
ก่อสร้างที่เราเห็นเยอะๆตรงนี้นะคะ ก็คือเขาพยายามที่จะเอาสายไฟลงใต้ดินอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยทั่ว Kathmandu เลยที่เขาพยายามจะเอาสายไฟลงใต้ดิน พูดแล้วก็นึกถึงประเทศตัวเองนะคะว่าเมื่อไหร่เนาะ <laughs> ช้าเหลือเกิน อันนี้นะคะมันเป็นทำมาจากไม้ plywood นะคะ ก็คือแบบมันมีกลิ่นหอมมากๆเลยอะดมใกล้ๆยืนใกล้ๆยังได้กลิ่นเลยเนี่ย สามารถใช้แทนพวกธูปได้เลยนะคะ ก็คือเขาจะไปเผาไฟ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ อันนี้เราจบทริปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งเขาระหว่างทาง เพราะว่าเขาจะต้องไป เลือกตั้งสำหรับเกี่ยวกับพวก tourist guide นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจบโปรแกรมแล้วเราก็จะกลับโรงแรมกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ก็จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ไปเที่ยวมาทั้งหมด 4 ที่ด้วยกัน ก็คือสวยัมภูวนาถ ปาทัน โพตนาถ แล้วก็ปศุปฏินาถค่ะ ทั้งหมดก็ 14,000 รูปี จ่ายบัตรก็โดนชาร์จอีก 490 รูปี อันนี้เป็นตั๋วรถบัสที่เราจองไว้นะคะ ของทั้ง 2 วันนะคะ ก็คือไปกลับเลย ทั้งไปและกลับอะรถมันจะเป็นรอบ 7 โมงทั้งคู่เลย แล้วก็พรุ่งนี้เขาบอกว่าให้เราไปถึงนู่นประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ ซึ่งเราก็รู้ location แล้วว่าตรงไหนคือเขาจิ้มใน Google Map ให้เรา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะต้องตื่นเช้าหน่อยนะคะ เพื่อนั่งรถไปโพคารานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะ ไปพักผ่อนแล้วก็จะได้รีบตื่นเช้าในวันพรุ่งนี้